ได้เวลาสตาร์ทเครื่องแล้ว
นายพันบังคับ กางปีกออกให้บินเลย
กางปีกความชื้นของปีก ไปอยู่ที่200ไปในความเร็ว 2และกางปีก
นี่มันแป้นบอกอะไรมั่งครับเนี่ย เนี่ย
โอ้ย
นี่เราเรียกอะไร
นั่นคือโลกที่เราจะต้อง ไปในที่ที่เขา ในที่ที่เราเนี่ยจะต้องไปจริงๆ
นะครับ
เครื่องบินเราเกี่ยวกับสวีเดน
นะ
เครื่องบินนี้เนี่ยจะพาเราเนี่ย ไปกินคัพเค้กฟรีๆ
นะ เดี๋ยวมั่วนะเดี๋ยวมันขึ้นเครื่องจริงๆนะ เดี๋ยวเครื่องมันวิ่งขึ้นไปจริงๆนะ อันตรายนะครับ